เชอะนางปีศาจส่งตัวอาจารย์ข้าคืนมาไม่งั้นเจ้าได้ตายแน่
เขาดื่มเหล้าจอกนี้แล้วเขาจะเป็นสามีข้าอีกอย่าง
โอ้โหสามี
เราต่างยินยอมพร้อมใจเจ้าไม่ต้องมายุ่ง
ยินยอม
ทำลายคู่รักฟ้าจะผ่านะ
แหมขำกลิ้ง <laughs> ทำลายความบริสุทธิ์อาจารย์เจ้าต้องหาที่ถูกพามาเลยเชียกอาจารย์เฮ้เอ้า ฮะ ฮะฮะฮะโอ้ ย่า เฮ้ยเฮ้ย ฮะฮะ อะ ฮะโอ้โหฮะอะมาอะฮะอยู่ไหนอะ โอ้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  อ้าวเฮ้ย เฮ้ย แม่อืออือ ฮะ นางปีศาจ มีที่ซ่อนตัวเยอะนักนะ <laughs> โอ้ หุ้ยตั้งโต๊ะไหว้ด้วยอ่ะ ทุบมันทิ้งให้หายแค้นก่อนนี่อ่ะฮะ โอ้เอามีตัวหนังสือด้วยฮะ อืม อืม <laughs> ในที่สุดก็เจอบรรพบุรุษของนางแล้ว
โอ้ย
ไปดูสิเนี่ยศิษย์พี่ใหญ่ไปตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง
อะไร จะเป็นยังไงหรอเผลอๆอาจจะไปถือเข็มขัดนาครับซองงานแต่งแล้วก็ได้
เฮ้ย
อาจจะอารมณ์ดีส่งอาจารย์เข้าห้องหออยู่ก็ได้
เพ้อเจ้ออีกแล้ว
อืม
ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกนะ
อืม
อาจารย์เราก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ความสบายบ้าตัณหานะ
ขืนช้าคงไม่เนนน้อยคลอดออกมาแน่แหละ
ฮะ
หายใจ
ฮะเออ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยนี่ดูสิ
เฮ้ย อะไร
มาแล้ว
เฮ้ยเสียงยังกับ
เฮ้ยแวบแวบ
เอฟสิบหก
ข้ากลับมาละ
อ่าเพลเล็งอ๋ออ๋อ
อ้าว ศิษย์พี่ใหญ่ทำไมเพิ่งกลับมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
ปีศาจอ่ะฮะ
อย่าพูดถึงเลยนะข้ากำลังสู้กับปีศาจนางก็พาอาจารย์หนีไปอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ้าว
เราจะทำยังไงอ่ะ
ไม่กลัวข้าสืบที่มาที่ไปของปีศาจแล้วเตรียมจะขึ้นสวรรค์ไปฟ้องยังไงนางก็ต้องคืนอาจารย์ให้เราแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปฟ้องเหรอ
ไปฟ้องเหรอ
ฮับเอาอาเจี๊ยเจ้าเอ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 า
เดี๋ยว ตาเซิง
อ่าอ่า
ตาเซิงมีอะไร
ข้ามีเรื่องจะไปฟ้องเง็กเซียนฮ่องเต้น่ะ
ตาเซิงท่านอุ้มป้ายไม้อะไรมา
เอาเอา <laughs> ของขวัญให้องค์เง็กเซียน
บนสวรรค์มีของพิเศษมากมายเจ้าป้ายไม้ผูกๆมาทำอะไร
ฮะ <laughs> เขาไม่เอาแต่มีคนเอา
เดี๋ยวตาเซิง
อ๋อตาเซิง
ไปละ
ตาเซิง
ตาเซิง
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยโอ้โหใครหุงข้าวเนี่ย
เอาทำไม เดินขนาดนั้นน่ะเนี่ย
ควันเต็มอ่ะอ๋อมองไม่ค่อยเห็นตาแซงท่านต้องฟ้องให้ได้อะ
เอาเข้าไป พอละ เฮ้ยต้องฟ้องแน่
ต้อง แหมจริง
อืม
คือต้องฟ้องฟ้องแน่เหรอ
ต้องฟ้องแน่นอน
โอ้โหไม่เป็นใจเฮ้ยนี่
เฮ้ย
คือเนี่ยไม่ฟ้องไม่ได้อะ
ไม่ฟ้องไม่ได้
ช่วยคิดทบทวนดูใหม่นะ
ไม่คิดแล้วล่ะ
คือให้มันยกฟ้องไม่ได้อ้าว
เฮ้เอ๊ะ ไทไป
ขา
มัวถามแบบนี้หมายความว่ายังไง
เออ
หรือว่าจะลองดีฮะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆตาเซิงข้าแค่คิดว่ามันมีความเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวฮะ ฮะ ฮะ
รอให้ข้าไปสืบให้ชัดเจนสักก่อนแล้วค่อยตัดสินท่านคิดว่าไง
ฮะ ฮะ
ฮะ
น้อยน้อยไทไปอ่ะ
นะ
เง็กเซียนให้ตามไปจับจำเลยอ่ะแต่กลับมาถามย้ำไปมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจะบอกว่าคนผิดเหรอ
เอ่อ อะไร
อ๋อ ได้เข้าไปฟ้องเง็กเซียน
อ่า
ให้เพิ่มโทษปกป้องคนผิดจากท่านอีกหนึ่งกระทง
เอา โอ้ยเอางานเข้าเดี๋ยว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 ตาเซิงตาเซิง
ไปละ ทำไม
ตาเซิงตาเซิงใจเย็น
อย่าอย่ามาล้างอย่ามาล้าง
ตาเซิงข้าก็จะไปกับท่านนี่ไงเล่าแหมแล้วทำไมถึงมาฟ้องข้าด้วยเล่าเกี่ยวอะไรกันน่ะฮะ
เฮ้ย ฮะ เอ้า แล้วยังไม่ได้ไปอีกอ่ะ
ว่าจริง
เฮ้
นี่
ย
โอ้โหนี่คือเจ้าลิงนี่จริงๆเลย บ้าจริง
อ้าวเทพไทยไปมาถึงที่นี่มีราชโองการอะไร
เออ นี่มีคนก็จะฟ้องร้องท่าน
ตัวข้าจงรักภักดีใครจะฟ้องข้า
เออ
ข้านี่แหละฟ้องเจ้า
โอ้โหแบบตาปฏิติ
ฮะซุนหงอคง
เฮ้ย
เอ้ย
ซุนหงอคงเจ้าตามถังซัมจั๋งไปเชิญพระไตรปิฎกนี่เจ้าจะฟ้องอะไรข้า
อืม
ฟ้องเจ้าลูกไข่ปีศาจไว้ ราชโองการอยู่นี่เอาไปดูเองเถอะ
อ้าว
หืม
แหม
คือ อ๋อ
เฮ้ย
ซุนหงอคง
อ้าว
เจ้าฟ้องเหลวไหล
อ้าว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 
เออ เดี๋ยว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 คือเฮ้ย คือท่านอย่าเพิ่งโกรธ
หืม
มีหลักฐานเป็นป้ายกับกระถางเป็นลูกสาวท่านนะ
ลูกสาวท่าน
ใครบ้าไม่รู้ว่าข้ามีลูกชายสามคนลูกสาวหนึ่งคนคนโตชื่อจินจา ตอนนี้รับใช้พระยูไลอยู่ส่วนคนรองชื่อมู่จา
อืม
ติดตามพระโพธิสัตว์อยู่ทะเลใต้คนที่สามชื่อนาจาคอยอยู่ข้างกายข้าคอยคุ้มกันองค์เง็กเซียนมีลูกสาวเจ็ดขวบอีกคนที่ยังไม่รู้ความเลยจะไปเป็นปีศาจได้ยังไง
เฮ้ยใครจะรู้ว่าเจ้าไข่อะไรไว้บนโลกอ่ะมีป้ายอยู่นี่ดูเองเถอะนี่ชัดเจน
นี่หลักหลัก
เห็นไหม
หืม
ฐานเพียบ
ป้าย
มัดจนดิ้นไม่หลุดอ่ะ
นี่
นี่เป็นป้ายปลอม
อ้าวมั่วแล้วมั่วแล้วเน่เน่นี่
ปลอมเออ ปลอมเหรอ
เทพเจดีย์คิดจะทำลายหลักฐานเหรอฮะ
เจ้าลิงอย่าเสียมารยาทข้าเป็นจอมทัพอยู่บนสวรรค์ประหารก่อนค่อยรายงานได้
อืม อ่าฮะ เอาเข้าไป
แถมไม่มีใครมาฟ้องเหลวไหลข้าได้หรอกนะเด็ก
ฮะ
ครับ
ครับ
ๆเอาโซ่ผูกมารมามัดมันเอาไว้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ้าวมัดข้าเลยเหรอ
เอาสิ
<laughs> ได้ได้ได้มัดยิ่งแน่นยิ่งดีเขาจะได้ไม่หนีอีกไงเฮ้ย
มาโอ้ยโถเออท่านนี่เดี๋ยวแม่ท่านเทพเจดีย์
อืม
ท่านใจเย็นๆก่อนสิข้าจะรับองค์การมาพร้อมกับเขานี่แหละมาไต่สวนท่านแทเง็กเซียนถ้าท่านจับเขาไปแล้วนี่ข้าจะทำยังไง
อืม
เออใช่
เทพไทยไป การที่เขาใส่ร้ายขุนนางใหญ่เพชรทูนเบื้องสูงแบบนี้จะปล่อยได้ยังไง
ฮะ อืม
ท่านไปนั่งลงก่อนไป
อ่าเอานี่ไล่
รอข้าใช้งาปราบมารฟันมันก่อน
อืมอืม
เด็กๆเอางามา
โอ้เดี๋ยว
อ่ะอ่ะโอ้โห
โอ้โหเอาละเล่นอาวุธแล้วเดี๋ยวท่านตาเซิงท่านนี่ก็อย่าวู่วามสิเนี่ยฟ้องร้องเง็กเซียนไม่ได้ฟ้องกันง่ายๆนะจะบอกให้ยังไม่ทันถามไม่รู้เรื่องก็จะฆ่าจะแกงกันอย่างนี้ก็จะทำยังไง
อันบัลเลอร์เลย แม่พี่โมโห แม่ไท่ไปไม่ต้องห่วงหรอกข้าทำการค้าแบบนี้แหละแพ้ก่อนแล้วค่อยพลิกชนะมา
อ่า